แฟนหมอลำทางบ้านท่านผู้ชมทางบ้านครับ วันนี้ครับทางทีมงานของเราพร้อมที่นะครับผมจะ check sound นะครับ วันนี้น้องซีแอมน้องลีโอก็มาถึงแล้วนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งก็มาถึงแล้ว น้องกบรังสิมันก็มาถึงแล้วนะครับ
โอ้ย
ตอนนี้ก็พร้อมที่จะ check sound เดี๋ยวให้อาจารย์นักดนตรีด้านบนพร้อมก่อนนะครับ สวัสดีคุณพี่
ห้องนี้เลยเหรอ มาร์ทมีแอร์พร้อมอุ๋งอิ๋ง ได้แล้ว
ไม่วงสองเขาแต่งอยู่ในห้องซ้อมดนตรีครับ
อ๋อ ก็เปิดแอร์แต่ง ห้องซ้อมดนตรีเขาติดแอร์ลูกไปเลย
ใกล้ๆเราจอดรถ
ใช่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 
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ไม่บอกคือผู้เฒ่า
เอาเขาไปเขาก็ถ่ายกันเองดีกว่า ไปไปไป ไปถ่ายข้างบนที่มา แต่งนี่เหรอ ห้องใคร
อันนี้ผู้ชายไม่ติด ส่วนคนอื่นก็อยู่ตามที่ตามทาง
เอาไม่ห้องเดียว
ปาด คือมาเปิดแอร์แน่
มีพัดลมก็ดี
เป็นตาเอา
ไปทัวร์เนาะ
แล้ววงสองเขาแต่งอยู่ไหน
พูดของสองตีครับไปเบิ่งของสองตีไป ให้เบิ่งของสองตี ปิดประกาศทั่วราชอาณาจักรโปรดระวังให้หนักแม่นักรักเนื้ออ่อน
คือวันนี้ได้คนละ5 วงแม่หนู
อ่า
หมายถึงเมียอยู่หมายถึงเงินใช่ไหม
งานผ้าไหม เรื่องคอนเสิร์ต ร้องอะไรล่ะ
ใจอยู่แต่ว่ามันสิลืมอีกว่า
ร้องไปเลยลูกบ้านเราไม่เป็นไร
ไม่เอาพี่นางมั่นใจ
ร้องไปเลย ร้องไปเลยล่ะ
ให้กำลัง
เอาแล้ว
ให้
ว่างเนี่ย ยังสิแบบ
ส่วนศิลปินที่มาแล้วนะครับ เราจะเริ่มไลฟ์สดกลุ่มเปิดเพื่อเรียกมิตรรักแฟนเพลงเข้ากลุ่มปิดนะครับในเวลา
ไปใส่ ไปไหมเจ้า
18 นาฬิกา
น่ะ องเององเองแม่บีไม่ไปแล้ว
นะครับผม ศิลปินที่มาแล้วแต่งหน้าแต่งผมแต่งตัวให้หล่อๆแต่งชุดนักร้องปกตินะครับผม
แม่บีไม่ไปแล้วอ่ะ ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ ไม่ได้ยินหรอก ไม่ได้ยิน มันติดลิขสิทธิ์ ติดลิขสิทธิ์ เล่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 
เอาความเป็นจริงเลยว่าอันไหนสวยคือ
เอา
พ่อสวัสดีค่
สวัสดี
แม่อย่าไป
ะ
ครับ
ติดประตูไหล
สวัสดีครับ
เออ
อันไหนสวยติดไว้อยู่ใส่ตาเบ็ด
กล่องนี้มือ
คือเย็นแท้อยู่นี่
เย็นบ่พ่อ
เดี๋ยวได้สร้างแต่งหน้าให้ลูกสาวแล้วหา
ใส่
ค่าสร้างแต่งหน้าเด้อมื้อนี้
เนี่ย
มันบ่น้อลูกข่อย
โอ้ยเพิ่นเอา300เท่านั้นล่ะ
เอ้ย
เฮ้ย
ใช่ไหม ฮะ
สำหรับพ่อ
นี่ไงก็ให้เอื้อยจ่ายให้สิ
อุ้ยโทษค่ะ
โอ้
ให้เอื้อยหมิวจ่ายให้สิไอ้เอื้อยหมิวปังกระดอเลขกระถือ
บัว ว้าย พ่อหนูให้262ออก63หนูปากบ่ออกเลยแม่พ่อ
อย่าให้อย่าให้
ผู้ใดนำมาให้ ผู้ใดมา
ผู้ใดนำมา
ผู้ใด <laughs> มาพี่มาพี่
ผู้ใด
มาพี่
เอ้ยอุ้งอิง
เอ้า
มาพี่
ใครมา
เย็นเย็นลูก
เย็นเย็นมา น้องเหมียวสู้ๆนะครับ
สวัสดีค่ะ
แจ็ค ป้านึกว่าผู้ใดเอ๊ะบ่พอกัน30 ปีละ
สวัสดีค่ะ
บ่ได้พอกันโดนนะแจ็คกี้นี่
ดูแต่งหน้าหรือยัง
แจ็คกี้แล้วมากินลิเจนซี่ด้วย
สวัสดีค่ะ
อีหยัง
ป้าใส่
ป้าใส่แม่ผู้เป็นผู้สาวเลย
ฟ้าใสคืออัน
เป็นสาว
ผู้สาวนี่เนาะ
เป็นผู้สาวเลย
อย่าลูกขึ้นกับพ่อค่ะใส่ สูงกว่าใหญ่
ไง บัดนี้ก็พาหมูกินบัดนี้
โซเฟียก็จะเป็น
เจ้าของกินบ่เป็นหยังเด้อันเฮานี่แต่หายใจก็อ้วนแล้ว
แม่
เฮ้ยหายใจ
2 ปีเราจะไป
ถ้ากินตลอด
ผู้ใดสูงกว่ากัน
ต่อค่ะ
โซเฟียน่ะจะเป็นคือฝ่าใส่
ว่าผู้ใดสูงกว่ากัน
ยายนั่งถามไอ้ว่าไอ้ว่านั่งถามไอ้ว่านั่งถามถอดส้นสูงนะลูก
จ้ะ พวกนี้
ถอดส้นสูงนะ
แกย่า
ถอดส้นสูงเลยบอก
เขาอยู่แบบน่ารักน่ารักค่ะเขามีแต่คนยอมค่ะใส่ได้ยัน
เป็นสาวกระซ้างวัตยาวผัวก่อน ผู้ใดเอาผัวก่อนตัดออกจากกองมรดก
แรงมาก
โซเฟียคือกัน เอาผัวก่อนตัดออกจากกองมรดกผู้ใดก็ได้
บ้านรถเงินหาเดี๋ยวบอกเจ้าของก่อนว่าจะเฝ้า
บอกูสิเอาก่อนแหม เขาเซ็กซ่าเลยได้ฝ่าวได้
มิวว่าท่านได้ไปเอาสูตรหมอลำอยู่
สูตรที่ไส
สูตรหมอลำ
ขอนแก่นใช่
ฮะ
ขอนแก่น
เออ
หนูเข้าใจว่ามันมีแต่ร้องเพลง
มีตอนเตยล่าคนเหรอ
แต่ว่าหนูสิเขาไปเอาสูตรเพื่อน้องนำแม่ค่ะมิวบ่มีสูตรหมอลำเลยพอ
เอาติ
แม่นหนูก็เพิ่งมาหูหนูก็เลยว่าสิไปเอาเพื่อน้องพอ
เอา
ก็บ่บอก
อุ๋งอิงก็ยังบ่รู้อุ๋งอิงกลับไปเอาได้น่ะ
แม่น้องไม่มีชุดหมอลำเลย
แล้วเขาไม่บอก
เขาจะใส่ได้ไหมล่ะหุ่นเธอน่ะ
ให้มาฝากน้องวันนี้น่ะ
หนูรู้ตัวน้องแม่ค่ายกลัวนางบ่มี
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่
แม่มีเข็มกับได้มาตรฐาน
อ่า
เย็บเข้า
เออ
โอเคแม่
เอามาจากชุดลูก
เพราะว่าแม่จะ
เอามาจาก
เย็บโดยตรง
น้องมิว
พ่อถ้าฉันพ่อหนูสิเอามาอยู่เพื่อมีใส่ไปก่อนเนาะพ่อเนาะ
ใช่
เออแล้วก็ จังว่ากันหนูสิเอาสุดตัวน้อยๆค่ะล่ะตัวน้อยชุดสำหรับ
เดี๋ยวเอากับพี่มิวก่อนเอากับพี่มิวก่อน
เป็นจังได
สวัสดีป้าสวัสดี3,000 ท่านค่ะ
โอ้ย
โอ้ยนั่งเบิ้งพี่มิวกับป้าใจ
ยี่หลีบ่นี่
กินยาบ่ายของแม่
โอ้ย
ตัว
ตัว ตัวกันสู่
ไอ้นั่ง
เขาตัวกันปะ
ลูกเพื่อนว่าหมดยางไหมเลยแหละ
มันสิมาจับโทรศัพท์แม่
จักร่อย300โอ้ยมีไงพ่วงมีไงพ่วงตัวกันแล้วเอ้า พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ